จังหวัดตราด อำเภอบ่อไร่เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ชายแดน สถานการณ์ที่ทั้งอพยพหลบภัย เสบียงอาหารเน้นปลอดภัย พ่อเมืองบ่อไร่เตือนติดตามสถานการณ์และอย่าโพสต์เฟซบุ๊กสุ่มเสี่ยง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบ่ายวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบ่อไร่ นายสามารถ หมั่นนอก ปลัดจังหวัดตราดเป็นประธานในการประชุมความมั่นคงอำเภอบ่อไร่ เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ชายแดนอำเภอบ่อไร่ พร้อมด้วยนายสุเมธ ตะเพียนทอง นายอำเภอบ่อไร่ นาวาเอกวัชระ โคตรพัฒน์ หัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 1 บ่อไร่ หัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น สภ.บ่อไร่ ตชด. 116 นปค. 14 อำเภอบ่อไร่ สาธารณสุขบ่อไร่เข้าร่วมประชุม การประชุมดังกล่าวสืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่ขัดแย้งแนวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาที่เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นจนเกิดเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชาในจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์และบุรีรัมย์ จังหวัดตราดโดยกปช.จต.และฝ่ายปกครองจึงสั่งการให้มีการเตรียมความพร้อมในส่วนของการเตรียมความอพยพประชาชนออกนอกจากพื้นที่เสี่ยงภัยแนวชายแดนทั้งอำเภอคลองใหญ่ อำเภอเมืองตราด และอำเภอบ่อไร่ ซึ่งอำเภอบ่อไร่มีแนวติดเขตติดต่อกับอำเภอสำโรงจังหวัดพระตะบอง ประเทศกัมพูชา อีกทั้งยังมีช่องทางธรรมชาติและจุดผ่อนปรน ทางการค้า บ้านเนิน 400 บ้านหมื่นด่าน บ้านศาลเจ้า และบ้านเขาพลู หากเกิดสถานการณ์การสู้รบกันตามแนวชายแดนอาจส่งผลกระทบให้พี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆได้รับอันตราย วันนี้จึงประชุมสรุปแผนการการเตรียมในด้านต่างๆ โดยให้ฝ่ายปกครองคือกำนันผู้ใหญ่บ้านทำความเข้าใจกับประชาชนและ ดำเนินการอพยพประชาชนตามแผนงานที่วางไว้เมื่อเกิดเหตุการณ์สู้รบกันขึ้นจริง นอกจากนี้ยังให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดเตรียมเรื่องงบประมาณเสบียงอาหารสำหรับผู้ที่อพยพฝ่ายสาธารณสุขรับผิดชอบด้านการปฐมพยาบาลการรักษารวมทั้งรายละเอียดความพร้อมด้านต่างๆครบถ้วน ให้พร้อมที่จะดำเนินการตามแผนที่กำหนดไว้ได้ทันทีสถานการณ์ชายแดนจังหวัดตราดชายแดนบ่อไร่คือเนิน 400 บ้านมะม่วงและบ้านหมื่นด่านบ้านศาลเจ้านาวาเอกวัชระโคตรพัฒน์หัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 1 บ่อไร่รายงานในที่ประชุมว่ายังไม่มีความรุนแรงหรือขัดแย้งใดๆระหว่างทหารไทยและ กัมพูชาแต่ฝ่ายไทยก็ได้เตรียมความพร้อมแล้ว ทั้งกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมปกป้องอธิปไตยของชาติในทันที ส่วนนายสุเมธ ตะเพียนทอง นายอำเภอบ่อไร่ฝากเตือน ประชาชนชาวบ่อไร่ ชาวตราด ให้ติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวและเหตุการณ์ต่างๆอย่างใกล้ชิด และให้ปฏิบัติตามผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง ในการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด อีกทั้งให้มีการกลั่นกรองข้อมูลข่าวสารจากเฟซบุ๊กต่างๆให้ถี่ถ้วนเพื่อป้องกันภัยและใกล้ชิดสถานการณ์อย่างรวดเร็วต่อไปด้วย
น้องประชาชนทุกท่านที่ได้รับชมอยู่นะครับว่าไม่ต้องตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราก็คงเตรียมความพร้อมของเราในส่วนที่เกี่ยวข้อง หากแม้นว่าเกิดเหตุการณ์รุนแรง หากแม้นว่านะครับ เกิดเหตุการณ์รุนแรงก็ขอให้พวกเราได้ฟังสื่อทางพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของท้องถิ่น หรือว่าของกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือส่วนราชการต่างๆ ก็ได้ย้ายไปอยู่ในที่ที่เราจัดไว้เพื่อความปลอดภัยทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราอยู่ในสภาพปกติเราก็จะมีความเสี่ยง ถ้าเกิดเหตุการณ์นะครับสมมติเกิดเหตุการณ์นอกจากอยู่ในสภาพเสี่ยงแล้วเนี่ยจะก่อให้เกิดปัญหายุ่งยากมากในการที่เจ้าหน้าที่จะเข้าปฏิบัติงาน เพราะเจ้าหน้าที่เองก็จะต้องห่วงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน แล้วก็ต้องปะทะกับข้าศึกอีก ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยห่วงหน้าพะวงหลังจะเป็นสร้างความลำบากทั้งตัวพี่น้องประชาชนเอง และก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ ดังนั้น ถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์นั้น ก็ขอให้ได้ปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่ เราจัดพื้นที่ที่ปลอดภัยไว้กับพี่น้องประชาชนทุกคน
ภูนศักดิ์บุญลอย ศิวพงศ์บุญลอย ข่าวภาคจังหวัดตราด PP News Thailand รายงาน